สวัสดีครับ ผมเบนซ์จากร้าน UDC นะครับ วันนี้จะพามาชม Innova Hybrid ตัวล่าสุด ว่าคันนี้ติดตั้งระบบอะไรบ้าง เริ่มจากจอ Android ครับ ตัวนี้เนี่ยใส่จอ Android สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ เกี่ยวกับออนไลน์ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Google Map JOOX ก็สามารถเล่นได้เลยครับ โดยคันนี้เนี่ยมีจอทั้งหมดอยู่ สาม จอนะครับ อยู่ทางด้านหลังจะเป็น Android เหมือนกัน แบ่งแยกการเล่นอิสระได้ทั้ง สาม ตัวเลยครับ หรือจะรับคำสั่งจากจอหน้าไปแสดงผลจากจอหลังก็ได้ครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้ง Android ไปแล้วนะครับ กล้องเดิมของรถก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้นะครับได้ทำการแดมทั้งคัน เพื่อลดเสียงรบกวนภายนอกเข้าสู่ภายใน และยังสร้างห้องเสียงที่ดีสู่ตัวลำโพงของเราภายในรถคันนี้ด้วยครับ
Come true. My dreams come true.
ก็ในส่วนงานติดตั้งลำโพงแถวสามนะครับ เราได้ทำการหล่อ built-in ให้เสมือนมากับโรงงานภายในรถ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมงานติดตั้งในรถคันนี้ว่ามีอะไรกันบ้างครับ คู่หน้าครับได้ทำการหล่อเสา A-pillar ขึ้นมาครับ เพื่อเพิ่มมิติเสียงและคุณภาพเสียงให้ดียิ่งขึ้นครับ งานติดตั้งลำโพงตอนที่สามนะครับ เราก็ทำการ built-in เข้าไปในลำโพง ห้า นิ้วของ Focal งานติดตั้งก็จะออกมาเรียบร้อยประมาณนี้ พร้อมกับซับวูเฟอร์ครับ เราก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยเหมือนกัน ไม่เสียพื้นที่ และย้ายเครื่องมือเดิม ให้มาอยู่ช่องทางด้านข้าง เราก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติครับ คันเดิมของลูกค้านะครับ ได้มีชุดลำโพงสามทางคู่หน้าข้างหลังแกนร่วม แอมและซับ ได้ทำการย้ายมาติดตั้งในรถคันใหม่คันนี้ครับ
Come true. My dreams come true.
ฝากติดตามผลงานทางเพจ UDC CARAUDIO ด้วยนะครับ หรือถ้าท่านสนใจติดตั้งเครื่องเสียงหรือหรือโทรปรึกษาก็สามารถติดต่อได้เบอร์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ